สวัสดีค่ะวันนี้ อยู่กับช่องล้อเดียวชลบุรีนะคะ วันนี้นะคะเรามาปล่อยกระรอกอีกเช่นเคยค่ะ เพราะว่าบ้านเรามีกระรอกอีกแล้วเนาะแล้วก็เราอยากเอามันคืนสู่ป่านะคะ ก็เอออันนี้นะคะเป็นตัวดำสนิทนะคะ ใช่กระรอกไหมน่าจะเป็นกระรอกเนาะ
กันลอกกันแล้ว อ่ะปล่อย
ทุกคน มันน่ารักอีกแล้วอ่ะเก็บไว้ดีไหม
เอาเร็ว
เฮ้ย
เอาไม้ยกขึ้นเอาไม้ยก
มีโทรมันก่อนไหม
ไม่ต้องเอาเร็วปล่อย
ก็ได้ไม่ไม่อยากปล่อยเลย
จับข้างๆไงจับข้างพลิกมา
เออกด กด
จะกดแล้วนะ
อืม ได้เวลาแล้ว
ถ้ามันไม่ไปอ่ะถ้ามันไม่ไปแปลว่ามันรักเอ๋ยนะ
ไป ไป อ้าวปล่อยไปที่ไปแกล้งนะ
อยากไป ไม่อยากให้มันไป
ไปเลย
ไปฮะมันเลี้ยงไม่เชื่องแล้วมัน
มันอยากไปแล้วลูก
สาม
โตแล้ว
มันไปธรรมชาติน่ะมีทั้งแอ่งน้ำมีทั้ง
กดไม่ได้อะเอ้ยเอาเอาจมูกออก
อะไรนั่นน่ะ
ดึงขึ้นกันดิ
เออว่ะแล้วว่าทำไมมันไม่ขึ้น
นั่นน่ะแอ่งน้ำอ่ะ
ไปเลย
แอ่งน้ำเต็มเลย
ไปอีกแล้วได้ยินแหละ ทุกคนคุณแม่นะคะพูดว่ากลิ่นถ่านอะธรรมชาติมากเลยทุกคน ใช่ไหมคะคุณแม่
เผาขยะฮะปาดวัดเผาขยะเผาหญ้าแม้กินธรรมชาติ
มลพิษอะสิ
เอาเลย
ก็จะบ้านก่อน
เอาเลยตรง
ทำให้หัว ถ่ายรูป
ไม่ล้มหรอก ล้ม จะล้มอะไรบ่อยนะ
เอ้ย เอ้ยขอบ้าง เอ้ยขอ
ไม่ล้มไปตรงตายอ่ะ ยางหนูใหญ่ไม่ต้องกลัวหรอก ยางใหญ่นี่นะ
เรือน้อยจำเรือนั้นได้ไหมเรือที่ว่าแต่น่ะน่ะ <laughs> เรือนะ จะไปจะพายเรือไปหาปลาเรือนะ เฮ้ยเหมือนเรือที่วาดเลยเหรอ
ปูเต็ม
มันไม่ใช่เรือหาปลา
ก็จะยืนตรงนั้นอ่ะ
เอาทีแล้วก่อน
เด็กเด็กไม่โตสี สีสุดๆเลย
มาตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหมหญ้าเขียวสวยเลย
แม่หยุด ห้ามตามมา ทำไมอันนี้มันเป็นแบบนี้
ฮะ ตรงไป
เอ้ยนางงู
ตรงไปดิ จะตามทำไม จะตามมันทำไมครับ ขี่ไปเรื่อยตรงไป
ทำไมอะกู ทุ่งหญ้านะคะสวยมากเลยทุกคนดูดิ สวยไหมทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กับย่านะคะสวยมากเลยทุกคนดูสีมันดิ สดไหม
เออ
เนี่ยดูสีทุกคนดู
หญ้านี้คงไม่โตนะเอาไปปลูกที่บ้านได้นะเนี่ย
นี่ทุกคน
เออเวลาตัดตัดง่ายมาก
วันนี้นะคะเรามากับ พี่ดาพาเฉิมนะคะ
เออ ดูดิ
สวยมากเลยทุกคนดูย่าดิ
หญ้าแต่ว่าเตี้ยๆคือ ไม่สูงอ่ะ ตัดง่ายมากอ่ะ
เนาะ
เขาเรียกว่าอะไร
ทุกคนดูย่า
เดี๋ยวดูดิ พันธุ์อะไรอ่ะแห้วหมูพันแคระ <laughs> ดูน่าจะเป็นแห้วหมูพันแคระดูความสูง ไม่สูงจริงอ่ะดูเลย แบบเป็นดงแบบมีความเสมอมากแล้วสวยด้วย
ทุกคนดูดิ น้องเต๋า
เฮ้ยเอาไป
น้องเต๋าที่เหมือนอยู่ในคลิปนะคะ พี่เต๋าอะสิพี่เต๋าเออ เดี๋ยวทุกคน ที่เขียนนี่ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวกล้องตกกล้องแพงด้วยสิ นี่ทุกคนดูน้องเต่าค่ะทุกคน น้องเต่าหล่อไหมคะทุกคน เห็นไหม มาเก็บภาพไป
อยู่แมง
เนี่ยตรงนี้อยากให้ดูมากเลย
แมงปอแมงปอ
ไม่ตรงนั้นอ่ะ
ดูแมงปอ
อุ้ยแมงปอเยอะมาก
นี่
แล้วนี่แมงมุมน้ำ
ไม่ใช่แมงปอ
แมงมุมน้ำไป
มันหนีหมดเลยมีแมงปอด้วย
เยอะมากแมงแมงปอ
มีสลายพัดไปนะ
ดูแมงปอ
อุ้ยสวยอ่ะเห็นตะไคร่น้ำอ่ะ
สาลายเอ้า
ตะไคร่เลยตะไคร่ใต้น้ำอ่ะ
เอ๋ยลงไปเด้อ
ไม่ได้ ได้ <laughs> ได้ได้ มี <laughs> มีเจ้าน้ำ เป็นหลายเรื่องไอ้เหี้ยเจ็ดแปดเรื่อง ก็ยิ้มอยู่ที่จากบัวแล้วแค่ก่อนนะ ไม่เจอใครเจอ
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กลางทุ่งหญ้านะคะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันเห็นไหม นะคะตรงนี้ก็จะมีหนองน้ำ เดินเข้าสู่อ่าง
เป็นเรือไหน
เขาบอกว่าตรงนี้เป็นน้ำคันนะคะเพราะว่ามันมีสาหร่ายเนาะ
ไปแล้ว
แต่ว่าเห็นคนลงมาเล่นอยู่นะตรงนี้สองคน
อ๋อเออ อืมทุ่งหญ้าสวยอยู่ เอาวิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวป้าจะถ่ายหนูวิ่งไป
ทุกคนคะตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ก่อสร้างนะคะตรงนี้นะคะเขาขุดดินเนาะแล้วก็
ขุดทราย
มันก็เออนั่นแหละมันเหม็นๆนะคะทุกคน
ขุดทรายขุดทรายลงไปเยอะเลย
นั่นแหละค่ะทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้นะคะไม่รู้ทุกคนเห็นไหม มันเป็นแบบเขาขุดทรายออกมาจากใต้ดินนะคะ ก็ แล้วก็พื้นตรงนั้นนะคะไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมเหมือนกัน นั่นแหละ น่าจะไม่เห็นนะ พื้นนะคะฝั่งนู้นเนาะเขาเนี่ยราดน้ำเป็น แบบเมื่อกี้ยังเปียกๆอยู่เลยอะทุกคนแต่ไม่ได้แฉะนะแค่เปียกเฉยๆเขาราดน้ำเพื่อไม่ให้แบบเวลาวิ่งนะคะมีฝุ่นมั้งคะ ทุกคนเนี่ยที่เอ๋ยกำลังพูดถึงนะคะเห็นตรงนั้นไหมคะทุกคนมันจะเป็นดินสีชมพูนะคะที่เขาขุดออกมาจากข้างล่างใช่ไหมเพื่อทำอะไรนะ
ทราย ขุดทรายไม่รู้ว่าทำอะไรขายหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะทุกคนแล้วก็ถนนตรงนั้นนะคะจากตรงนี้มาตรงนี้นั่นแหละค่ะทุกคน
เอาไปสิที่กระเป๋า
เขาอะราดน้ำแบบอย่างสม่ำเสมอเลยนะคะเพื่อไม่ให้เกิดฝุ่นค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะเขากำลังตกปลากันอือหือตกปลาได้จังหวะมากคนอื่นจะลงเลยนะ
เออขึ้นอยู่ความไม่พอ
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย
ติดแป้นเลย
โอ้ยแป้นกระแทกเฮ้ยเฮ้ย
ติดแป้นทั้งปากเลย เซเองอะถ้าไม่เซก็ไปไปดิไปเลย
เออก็ผ่านนะอยู่ดีอ่ะ
ไปเลยไปเลย
เออไม่ล้มอ่ะ เออไม่ล้มนะ เออไม่ล้มได้ยังไงอ่ะไม่สูงใจตาย
เออเกือบไปเกือบไม่รอด
ไม่ต้องเกือบเลย
เกือบไม่รอดไปทางนี้ เออทางซ้าย
โอ้เออ
ไปไปไป
เสียงเสียงจะล้มจะล้ม
ห้ามล้มนะ
เออ
มีแต่น้ำนะ
เสียงจัง กลัวมันโอ้กลัวมัน
มีแต่น้ำห้ามล้มนะ
ถ้าล้มก็ชอนดิ
ลื่นห้ามล้มนะน้ำมันเยอะ
ฝั่งนี้ดีกว่า เฮ้ยฝั่งนี้มีอะไรด้วยอ่ะ
เออจะถ่ายรูปตรงนี้ เฮ้ยนี่
ทุกคนค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ เมื่อกี้นะเอาเอาผิดใจ ทาง
เอา
ตอนนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะทุกคนมองไปที่เกาะตรงนั้นทุกคน มันแบบซัดเป็นเจดีย์เลยอะแบบเป็นขั้นบันไดเลยทุกคน
เอาไปไป
สวยมากเลยเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู
ไปฟังนี้ไปฟัง หลบคนหลบคน หลบโควิด
อันคือโควิดโควิดหลายก้อนมากเลย ใช่ไหมทุกคน โควิดหลายก้อนเลย เฮ้ยเขาจับปลากันได้เยอะมาก
อย่าเยอะ
แล้วเปล่า ไม่รู้
สวยมากเลย
ถามว่าเอ๋ยจี้ป้าใกล้ขนาดไหนไปดูฟุตเอา
จะพูดเลย
ทุกคนคะคือตอนนี้เอ๋ยอะ รู้สึกว่าตรงนี้ค่ะ นะคะทุกคนทุกคนเห็นไหมตรงนั้นอะ มีคนตกปลาอยู่นะคะหลายคนมากเลย แต่ไม่แน่ใจว่าน้ำมันขังจริงหรือเปล่านะทำไมมีคนลงไปเยอะขนาดนั้น ต้องใส่ชุดมิดชิดแล้วล่ะ หมาไปแล้วว่ะ ทุกคนคะเนี่ยนะคะตรงนี้นะคะที่เอ๋ยพูดว่าเขาขุดทรายสีชมพูออกมาแล้วตรงนั้นมีหมาเจ้าถิ่นนะคะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นไหมอ่ะ
เห็นเห็น
เนี่ยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเป็นหมาเจ้าถิ่น ทุกคนตัวนั้นนะคะที่ไปเมื่อกี้กับตัวนี้ด้วย ตัวนี้นะคะสองตัวเลยปึ๊บ สองตัวเห็นนะ มันเป็นหมาเจ้าถิ่นนะคะ ทุกคนเออเห็นมันนอนตลอดเวลาเลยแล้วก็ดีในเนี้ยนะคะเขาขุดขึ้นมานะ อันนี้เป็นสาระของเอ๋ยเองนะคะเขาขุดขึ้นมาเนี่ยเขาขุดขึ้นมาเพื่ออะไรเขาขุดเพื่อให้แบบ
ดู
ได้อ่างเก็บน้ำแบบได้กักเก็บน้ำได้ปริมาณมากขึ้น แล้วก็ทรายตรงนี้ก็จะเอาไปขาย ได้ด้วย